อย่างนี้ฮะ พอคือเรามีกระเพาะกระเพาะปัสสาวะ
อืม
จากนั้นนะครับเราเราก็จะมีสาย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 ท่อปัสสาวะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับสายท่อปัสสาวะออกมาลูกหมากก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ท่อปัสสาวะไอ้ตรงนี้สองอันพอมันโตขึ้นนะครับมันก็จะบีบ
อ๋อ ค่ะ
บีบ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 ท่อท่อท่อนำส่งปัสสาวะเนี่ย ไอ้ท่อพอมันแคบลงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้น้ำปัสสาวะที่มันเคยไหลสะดวกอ่ะมันก็ไหลลำบากขึ้น
อืม
พอมันแคบลงแรงบีบก็ต้องมากขึ้น
อืม
ไอ้เนี่ยพอแรงบีบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโดยธรรมชาติน้ำปัสสาวะก็ลดลงเพราะว่าพื้นที่มันมันเล็กลง
อา ค่ะ ๆ
ใช่ไหมฮะเล็กลงก็เลยก็เลยทำเราพอเล็กลงมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้พอมันบีบตัวบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือหนึ่งฉี่บ่อยมาก
อืม
นะฮะเราจะเห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากลางคืนเนี่ยบางมีมีมีบางคนฉี่ถึงสิบครั้ง
อืม ในกลางคืนเนี่ยเหรอดอกเตอร์
ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน
โอ้โฮ
ที่ที่ที่ผมเองก็เป็นนะครับผมเองก็เป็นเนี่ยที่ผมใช้ประจำคือผมใช้สมุนไพร
อ๋อ
ครับใช้สมุนไพรเราเนี่ยมามาในแง่ของการ บำบัดตัวนี้มันก็สามารถช่วยได้เยอะมากครับ
อืม ค่ะ
ก็สารสำคัญใน ใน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 ผักผลไม้เราที่มีนะฮะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะเริ่มตั้งแต่ไอตัวไลโคปีน
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าไลโคปีนที่อยู่ในมะเขือเทศไลโคปีนไม่ใช่มีเฉพาะในมะเขือเทศนะครับมีในพืชอีกหลายๆตัวเช่นฟักข้าวก็มีไลโคปีนสูง
อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะแต่เรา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 ต้องทานให้เป็น
ค่ะนี่ควรจะทานในรูปแบบไหนให้ได้คุณค่ามากที่สุดคะ
ต้อง จริงๆแล้วควรจะทานในรูปของผลิตภัณฑ์ที่มีการสกัด
อา
นะฮะแล้วสกัดแล้วก็แล้วก็เรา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 ก็แยกตรงส่วนไลโคปีนเนี่ยเอาออกมาใช้ครับนอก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 จากนั้นก็มีสารบางตัวติดไว้ด้วยเช่นกลุ่มแคโรทีนนะแคโรทีนที่อยู่ในเม็ดมะเขือเทศหรือต่างๆเนี่ยตัวเหล่านี้ก็มีส่วนช่วยทั้งสิ้น
อืม
ครับ
อืม ค่ะ
ที่ผมใช้อยู่ก็คือหนึ่งเม็ดสามเวลาก่อนนอนเม็ดเม็ดสามก่อนนอนเนี่ยผมผมก็สามารถเอาอยู่แล้วผมก็หกสิบกว่าแล้ว
อืม อืม อ๋อ ค่ะก็ได้
ครับ
ผมดรุณบุญเสริมครับ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี และทำอาชีพขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
อืม
จราจรในกรุงเทพมหานครเนี่ย
โอ้โฮติดมากค่ะ
มันติดมาก เลยทำให้เราแบบว่าเวลาจะปัสสาวะทีเนี่ย มันต้องนั่งรถนานๆ ใช้เวลานาน
เออ
จะปัสสาวะทีก็ไม่มีไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ย
เออค่ะ
ขับรถไปก็ไม่มีห้องน้ำไม่รู้จะจอดยังไง ผู้โดยสารนั่งอยู่บนรถอย่างเงี้ยครับตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าอาการ
อืม
ต่อมลูกหมากโตมันเป็นยังไง
อา
คราวนี้
ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะ
ครับ พอดีไปปัสสาวะในห้องน้ำแล้วมันปัสสาวะ เพิ่งจะปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันไม่สุดอะครับ
เออ
ก็ปิดกระปลอยอย่างเงี้ย เวลาพอเดินออกมายังไม่พ้นจากห้องน้ำเลยอ้าวปวดอีกแล้ว
ปวดอีกแล้ว
ผมก็ลองทานดูสักสองสามวัน คราวนี้รู้สึกว่าอาการปวดแสบของเราน่ะ มันก็เริ่มทุเลาขึ้นนะ
อืม
แต่อาการปวดแสบปวดปวดร้อนเนี่ย ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เจ็บลูกอัณฑะอะไรเนี่ยก็ก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ ดีขึ้นใช่ไหมคะ?